สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Amaze ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักว่า Amaze คืออะไรและเราเลือกมันมาทำไม จะมีคำถามชวนคิดเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ เชื่อว่าปัญหานี้นะคะ ทุกคนที่เคยผ่านช่วงเวลาที่เป็นวัยรุ่น จะต้องรู้สึกตั้งคำถามกับปัญหาเหล่านี้อย่างแน่นอนค่ะ ทุกคนเคยคิดใช่ไหมคะ ถ้าเรามีปัญหาเกี่ยวกับทางเพศ หรือมีความอยากรู้อยากเข้าใจเกี่ยวกับทางเพศ หรือเรื่องโรคต่างๆ ที่เกี่ยวกับทางเพศ เราจะปรึกษาใครดีนะ ให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและไม่น่าอายจนเกินไป หรือในกรณีที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง อยากจะเข้าใจถึงพฤติกรรมลูกในวัยนี้จะต้องปรึกษาใครดีนะ ที่ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง และนั่นแหละค่ะ Amaze จะเป็นคำตอบให้เราได้แน่นอน และเหตุผลที่เราเลือก Amaze มานะคะ เพราะเราเล็งเห็นถึงความสำคัญค่ะ ว่าเรื่องเพศหรือเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวกับเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญและก็ละเอียดอ่อนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนควรมีความรู้และก็ความเข้าใจที่ถูกต้องค่ะ จากกราฟนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าโรคต่างๆ หรือการตั้งครรภ์หรือความเหลื่อมล้ำทางเพศเนี่ยจะเกิดขึ้นกับเด็กช่วงวัยรุ่นค่ะ ในเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยยังคงเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทย และชี้ให้เห็นถึงการขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการป้องกันตนเองจากการติดโรคค่ะ รวมถึงการขาดความตระหนักถึงอันตรายของโรค ในสถานการณ์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องจากการรายงานของสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราพบว่าอัตราป่วยเนี่ยเพิ่มจาก 19 รายต่อประชากรแสนคนในปีพ.ศ. 2556 เป็น 23.2 รายและ 28.9 รายต่อประชากรแสนคนในปีพ.ศ. 2558 และ 2560 ตามลำดับค่ะโดยในกลุ่มช่วงวัยเนี่ยที่มีสัดส่วนป่วยมากที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ 15-24 ปีค่ะ นั่นก็แปลว่ายังเป็นเยาวชนอยู่เลยนั่นเองค่ะ แล้ว Amaze คืออะไรล่ะ Amaze คือแพลตฟอร์มที่สร้างสรรค์และแบ่งปันข้อมูลทางการศึกษาฟรีในเรื่องเพศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ อัตลักษณ์ทางเพศ ความเหลื่อมล้ำทางเพศ และข้อมูลโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จะมาจากข้อมูลที่สามารถเชื่อถือได้ผ่านทางเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียอื่นๆ เช่น YouTube Twitter Facebook เป็นต้นค่ะ และเหตุผลที่ทางผู้จัดทำเนี่ยเลือก Amaze มานะคะ เพราะว่ามีความสอดคล้องกับ SDG ในเป้าหมายข้อที่ 3 Good Health and Well-being ที่ครอบคลุมประเด็นด้านสุขภาพ เช่น การให้ความรู้อนามัยการเจริญพันธุ์ และการวางแผนครอบครัวและเป้าหมายข้อที่ 4 ทุกคนมีการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างครอบคลุมและเท่าเทียมกัน และสนับสนุนโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งจะเห็นได้จากที่ Amaze เนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมทำให้เพศศึกษาเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นกับทุกคนในทุกๆช่วงวัยเลยค่ะ ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายของ Amaze นะคะ ก็จะมีเด็กและวัยรุ่น นักศึกษาหรือบุคคลที่สนใจ แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ ประโยชน์ของเว็บไซต์ Amaze ที่ส่งผลในด้านสังคมได้แก่ 1. เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่เท่าเทียมกัน ทุกคนสามารถเข้าไปศึกษาได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ 2. เกิดความรู้ความเข้าใจและส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเพศในการศึกษา 3. ช่วยให้พ่อแม่ผู้ปกครอง นักศึกษา และบุคลากรทางการแพทย์ทั่วโลก ง่ายต่อการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ และตรงไปตรงมาเกี่ยวกับเรื่องเพศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศสัมพันธ์ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และการแสดงออกทางเพศและความเท่าเทียมทางเพศที่มากขึ้นค่ะ โดยกลุ่มของเราเนี่ยก็จะขอจบการนำเสนอเว็บไซต์ Amaze ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ขอบคุณค่ะ